ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่การสื่อสารและการเจรจา เป็นกุญแจสำคัญ ดาวพุธที่เป็นดาวประจำตัวคุณ ส่งเสริมให้คุณมีความคล่องตัวในการพูดคุย แม้ในบรรยากาศที่ตึงเครียดของวันเสาร์ คุณก็ยังสามารถหาทางออกได้อย่างชาญฉลาด เป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผน การวิเคราะห์ข้อมูล และการติดต่อประสานงานที่ซับซ้อน ไอเดียความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นจากการพูดคุยกับผู้คน การงาน โดดเด่นเรื่องการเจรจาต่อรอง การติดต่อประสานงาน การนำเสนอผลงาน หรือการสอบสัมภาษณ์ คุณจะใช้คำพูดโน้มน้าวใจคนได้ดี การทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องอาศัยการทำงานเป็นทีม มีโอกาสสำเร็จสูง ธุรกิจเสริมที่เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ นายหน้า หรือการให้คำปรึกษาจะไปได้ดี การเงิน รายรับเข้ามาจากหลายทาง โดยเฉพาะจากคำพูดและการเจรจา มีโอกาสได้ผลประโยชน์ หรือกำไรจากข้อตกลงเก่าๆ การลงทุนด้านการเงินที่เน้นการสื่อสารหรือเทคโนโลยี ให้ผลดี แต่ก็ควรระวังรายจ่ายที่เกิดจากการเข้าสังคม หรือการซื้อของตามคำโฆษณา ความรัก คนโสด เสน่ห์อยู่ที่คำพูด มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆจากการทำงาน หรือการเข้าสังคม คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนฉลาด พูดเก่ง แต่ต้องดูให้ดีว่าเขาจริงใจ หรือแค่พูดเก่งไปเรื่อย คนที่แอบชอบมีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่น มีการพูดคุยสื่อสารกันมากขึ้น เข้าใจกันดี เหมาะแก่การวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือพูดคุยในเรื่องที่เคยติดขัดในใจ ความสัมพันธ์มั่นคง และก้าวหน้า สุขภาพ สุขภาพกาย ระวังอาการปวดเมื่อยบริเวณแขน มือ หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเล็กน้อย ภูมิแพ้อากาศ สุขภาพใจ โดยรวมจิตใจแจ่มใสดี แต่อาจจะมีความกังวลเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับเรื่องคำพูดของคนอื่น พยายามอย่าเก็บทุกคำพูดมาคิดให้ปั่นป่วน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ การพูดเร็วเกินไป หรือการรับปากในสิ่งที่ทำไม่ได้ ระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดเพราะความเร่งรีบ ทำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ก่อนพูดหรือตกลงอะไร ให้คิดทบทวนให้รอบคอบ ตรวจสอบเอกสารสัญญาให้ละเอียด การเงิน จัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องจ่าย อย่าใช้เงินอนาคต ความรัก รักษาความสม่ำเสมอในการสื่อสารที่ดีนี้ไว้ คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ กลางคืน ราหู ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณอาจจะรู้สึกแตกต่าง หรือโดดเด่นกว่าปกติ อิทธิพลของราหูในตัวคุณ อาจจะอยากทำอะไรที่เสี่ยง หรือท้าทายกฎเกณฑ์ ซึ่งขัดกับพลังของวันเสาร์และวันพระที่เน้นความสงบ เป็นวันที่ดีสำหรับการคิดนอกกรอบ การหาช่องทางใหม่ๆ ที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ต้องระวังไม่ให้บุ่มบาม จนเกิดปัญหา การงาน มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ และน่าสนใจ เหมาะกับงานที่ต้องใช้จินตนาการ หรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การนำเสนอผลงานจะดึงดูดความสนใจได้มาก การสอบสัมภาษณ์คุณจะโดดเด่นกว่าคู่แข่ง อย่างไรก็ตาม ข้อควรระวังคือการทำอะไรที่ ล้ำเส้น เกินไปจนผู้ใหญ่ไม่พอใจ ธุรกิจเสริมเกี่ยวกับเทคโนโลยีของต่างประเทศ หรือความบันเทิง มีโอกาสดี การเงิน มีโอกาสได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน หรือได้เงินจากช่องทางสีเทาๆ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสเสียเงินก้อนโตแบบไม่คาดฝันเช่นกัน การเจรจาด้านการเงิน ต้องระวังการถูกหลอกลวง หรือข้อตกลงที่ไม่ชัดเจน ความรัก คนโสด มีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างมาก โดยเฉพาะชาวต่างชาติ หรือคนที่แตกต่างจากคุณมากๆ มีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์ที่รวดเร็ว ฉาบฉวย หรือความรักออนไลน์ แต่ความจริงจังอาจจะยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจจะหวือหวาขึ้น หรืออาจจะต้องระวังเรื่องมือที่สาม หรือความลับที่ปกปิดไว้ ควรเพิ่มความชัดเจนและความไว้วางใจให้กัน หรือหาสิ่งใหม่ๆทำร่วมกันเพื่อกระตุ้นความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพกาย ระวังอาการนอนไม่หลับ หรือระบบประสาทที่ตึงเครียด รวมถึงอาการเจ็บป่วยแบบกระทันหัน หรืออุบัติเหตุจากการเดินทาง สุขภาพใจ จิตใจอาจจะฟุ้งซ่าน คิดหลายเรื่องพร้อมกัน หรือรู้สึกมึนงง สับสนได้ง่ายในวันนี้ ควรทำสมาธิ สวดมนต์ โดยเฉพาะคาถาบูชาราหู เพื่อช่วยให้จิตใจสงบลง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือ ความมัวเมา หรือความประมาท การคิดว่าตัวเองแน่เกินไปอาจจะนำไปสู่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ ระวังการถูกชักจูงไปในทางที่ผิด คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และกฎระเบียบ การเงิน ได้มาง่ายก็เสียง่าย ควรแบ่งเงินที่ได้มาทำบุญ หรือเก็บออมทันที อย่าใช้ลงทุนอะไรที่เสี่ยงเกินตัวในวันนี้ ความรัก รักษาความซื่อสัตย์และความชัดเจนเป็นหลัก